สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดชีปะขาวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณภายในวัด แล้วก็ไหว้พระ พร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางกลับมาที่วัดใหม่ชีพะขาวแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เราเคยผ่านมานานเนมากเลยนะครับแต่วันนี้มีโอกาสผ่านมาแล้วเราก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องและเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับเดินทางมาเที่ยวทำบุญไหว้พระกันที่วัดใหม่ชีพะขาวแห่งนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
บริเวณวัดนี้อยู่ติดถนนรถยนต์วิ่งมากเลยนะครับอยู่ติดถนนนะครับรถยนต์วิ่งมากเลยแล้วก็พร้อมทั้ง
แล้วก็ธรรมชาติดีมากอาจารย์นัท
อ่า แล้วก็บริเวณในวัดนี้เป็นธรรมชาติมากนะครับมีเสียงนกเสียงอะไรต่างๆร้องเซ็งแซ่ไปหมดเลยนะครับถือว่าเยี่ยมนะครับ
ค่ะ ฝนเพิ่งตกไป
อ่าแล้วก็คิดว่าฝนเพิ่งตกก่อนหน้าที่เราจะมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้แดดรู้สึกเริ่มร้อนแต่อากาศยังไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป อ่าไหว้พระในวัดกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้อาจารย์หญิงจะไปหรือยัง
ไปค่ะ
อ่าไปงั้นไปเลยครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณโบสถ์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปไหว้พระกันนะครับ สำหรับโบสถ์วัดใหม่ที่พระขาวนี้ก็เป็นลักษณะ ทรงจัตุรมุขนะครับสวยงามมากเลยนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้มีนกเยอะแยะเลยนะครับ ทางขึ้นโบสถ์นี้นะครับบริเวณด้านซ้ายก็มีช้างนะครับหนึ่งเชือก แล้วก็บริเวณด้านขวานี้ก็มีช้างอีกหนึ่งเชือกนะครับ สำหรับโบสถ์นี้สวยงามมากนะครับ บริเวณด้านหน้าโบสถ์นี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับ ปางอุ้มบาทประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับโบสถ์นี้
ช่วงนี้เราอยู่ที่วิหารหลวงปู่ประหลัดทับทิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอพรกับหลวงปู่ทับทิมกันค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของหลวงปู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่นี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ละวันก็เห็นมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันตลอดเวลานะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับพี่น้องประชาชนยังไม่ค่อยมาแต่ที่แน่ๆคือมาแล้วแต่ยังไม่ได้เข้ามาที่นี่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงปู่ประหลัดทับทิมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาที่แปดริ้วเมื่อไหร่นะครับหรือว่าฉะเชิงเทราเมื่อไหร่ก็มาที่นี่เลยครับวัดใหม่ที่พระขาวนี้มาน้อมสักการะบูชาขอพรพระศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้อาจารย์หญิงไปยัง
ไปไปค่ะ
อ่ะไปงั้นไปเลยครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็นำพวงมาลัยมาใส่พานนะครับที่จะนำมาถวายให้กับหลวงปู่นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่วัดใหม่ที่พระขาวนี้นะครับก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ได้เลยนะครับทุกวันนะครับ หลวงปู่ประดับทับทิมนะครับ เพราะว่าหลวงปู่นี้เก่งทางด้านวิทยาคมนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรบางคนก็มาแก้บนกันนะครับ นี่แหละครับหลวงปู่ประหลัดทับทิมนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรแล้วนะครับจุดธูปบูชาเพื่อเป็นการสักการะบูชากันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับหลวงปู่ประหลัดทับทิมนะครับ ท่านใดจะตั้งจิตอธิษฐานขอแบบไหนขอเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับองค์หลวงปู่ทับทิมนี้นะครับก็สร้างมานานพอสมควรแล้วนะครับเป็นองค์สีเหลืองทองมีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับแต่ละวันก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มีความเคารพนับถือก็เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันไม่ขาดสายนะครับ ส่วนในวิหารนี้ก็มีสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหามาน้อมสักการะบูชาขอพรกันเป็นประจำนะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายตรงนี้ก็มีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าหลวงพ่อพุทธโสธรนี้ก็เป็นพระประจำเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะตีฆ้องนะครับให้เสียงดังกังวานกึกก้องบรรลือไกลสำหรับท่านใดที่มีความทุกข์ที่มีความลำบากชีวิตตกอับตกต่ำนะครับก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับเสียงคล้องเสียงระฆังตอนนี้เลยนะครับ ครับก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย ครั้งที่เก้าครั้งสุดท้ายดังกึกก้องกังวานไกลชื่อเสียงของท่านผู้ชมจะต้องโด่งดังนะครับทำอะไรก็ขอให้โชติช่วงชัชวาลนะครับ
ดังจังหวะ
วันนี้อาจารย์หญิงก็พาอ่าวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอ่าขอน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ประหลัดทับทิมนะครับ
ชื่อชื่อเสียงกดต้องดังกังวาน ค่ะ
ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมื่ออดีตที่ผ่านมาแล้วก็พร้อมทั้งอ่า หลวงพ่อเล้งอดีตเจ้าอาวาสเก่าที่นี่นะครับเราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับท่านขอให้รับแต่ความสุขความสำราญรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ถ้าสองพันห้าร้อยสิบสี่ก็ประมาณห้าสิบปีเข้าห้าสิบปี
อ่าก็คือ หลวงปู่นะครับหลวงปู่ประหลัดทับทิมนี้ก็มรณภาพมาประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับ
ห้าสิบปี
เก่าแก่มากเลยนะครับเก่าแก่จริงๆเลยนะครับตั้งแต่
ค่ะ
เรายังอยู่ที่ไหนกันไม่รู้นะ เพราะว่าหลวงปู่นี่ท่านเก่าแก่มากถ้าท่านอยู่ถึงตอนนี้นะครับอายุร้อยกว่าเข้าไปเนี่ย
โอ้ร้อยกว่า
ร้อยกว่า เพราะท่านมรณภาพนี่ก็อายุเข้าไปไม่ตั้งเจ็ดแปดสิบไปเลยนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์หญิงก็พามาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดใหม่ชีพระขาวนะครับ กระซิบหน่อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มีความทุกข์นะครับท่านที่มีความลำบากท่านอยากดวงดีอยากมีโชคมีลาภมาที่นี่เลยนะครับ มาเลยนะครับมาเลยมาสัมผัสด้วยตัวเองก่อนนะครับว่าในวัดนี้มีอะไรดีบ้างนะครับ มีฉะนั้น วันนี้พวกเราก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่นะครับแล้วก็มาไหว้พระมาขอพรพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆในวัดนี้เยอะเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากมีสิ่งดีๆในชีวิตเดินทางมาด้วยตัวเองเลยนะครับวัดใหม่ชีพระขาวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวัดอยู่ติดถนนรถถนนนี้เดินทางจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวมุ่งหน้าไปสู่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดนครนายกอันนี้เราบอกเคล็ดลับให้เลยครับท่านใดอยากดีมาที่วัดใหม่ชีพระขาวแห่งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ สำหรับช่วงนี้เราอยู่ที่วัดบางโลงค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์สีขาวทั้งหลังเลยครับท่านผู้ชมสวยมากเลยและก็งามมากจริงๆนะครับ
ค่ะงดงามจริงๆ
บริเวณสถานที่ของวัดบางโลงนี้ก็ค่อนข้างสะอาดและเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยครับก็เจ้าหน้าที่ทางวัดก็ได้มาทำความสะอาดล้างโบสถ์นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระและจะได้มาเยี่ยมชมสถานที่สะอาดและเรียบร้อยกันนะครับ นี่ครับก็คือบริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับสวยงามจริงๆหลังนี้นะครับ ถึงไม่ใหญ่โตมากมายแต่ก็สวยจริงๆเราอยากจะให้ผู้ชมเนี่ยได้มาดูด้วยตาตัวเองเลยครับ แล้วก็มาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณวัด เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาท่านไปเยี่ยมชมที่หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ที่อยู่บริเวณชายแม่น้ำแล้วก็ไปเยี่ยมชมที่ พระราหูนะครับแล้วก็ หลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปปางนาคปกแล้วก็พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมเยียนบริเวณสถานที่ของวัดสำหรับคลิปนี้ ก็มีกัน สามสี่ วัดเลยนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ได้บุญได้กุศลกันเต็มที่สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้ติดตามกันไปเลยครับเดี๋ยวเราจะไปวัดกุ้งกลางกันต่อนะครับจากนี้ไป
ค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวัดคุ้งกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะครับด้านซ้ายมือก็เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์หลังนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับมีความงดงามพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณด้านขวามือที่เพื่อนๆและท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือวิหารของหลวงพ่อผอมนะครับ เราไม่แน่ใจว่า วันนี้เปิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเพื่อความแน่นอนเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปนะครับถ้าเปิดเราก็เข้าไปข้างในถ้าไม่ได้เปิดเราก็เยี่ยมชมบริเวณภายนอกกันนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับที่ วัดคุ้งกลางนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระ หลายๆวัดกันนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปนะครับไปดูที่ว่าในวิหารนี้เปิดหรือเปล่านะครับ บริเวณสถานที่ของวัดคุ้งกลางนี้นะครับก็อยู่ติดลุ่มแม่น้ำบางปะกงนะครับแต่ละวันก็ จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาไหว้พระบ้างมากบ้างน้อยบ้างเป็นของธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดคุ้งกลางนี้ก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนนะครับ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด แล้วก็มาไหว้พระที่ศักดิ์สิทธิ์กันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูซิว่า ในวิหารเปิดหรือเปล่านะครับถ้าไม่เปิดเราเยี่ยมชมภายนอกถ้าเปิดเราเข้าไปข้างในกันนะครับ บริเวณหน้าโบสถ์นี้ก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์ตรงนี้นะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่วัดคุ้งกลางแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระในวิหารกันนะครับ สำหรับวิหารนี้เป็นวิหารโบราณนะครับเก่าแก่มากเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าวิหารนี่มีฆ้องใหญ่อยู่บริเวณตรงนี้สองใบนะครับ ขณะนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในวิหารของหลวงพ่อผอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหลวงพ่อผอมนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองกันอย่างมากมายเลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะน้อยนิดหนึ่งหลังจากสงกรานต์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะต้องเดินทางมาตามปกติเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจุดธูปจุดเทียนน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อผอมนะครับเพราะว่า ทุกๆคนก็มีปัญหาในชีวิตทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาน้อมสักการะบูชาขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งที่ดีๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนี้นะครับ ให้กับตัวของท่านได้มีความสุขมีความเจริญสมความปรารถนาตามที่ท่านขอกันนะครับเพราะว่าแต่ละวันส่วนใหญ่ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานกันในวิหารพระแห่งนี้อย่างมากมายนะครับเราก็ขอชวนเชิญนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่ นะครับวัดคุ้งกลางแห่งนี้ได้เลยนะครับมาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานนะครับทำบุญกันตามอัธยาศัยอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี้แหละนะครับตามที่เราได้เคยนำเสนอและเผยแผ่ออกไปก็มีพี่น้องประชาชนสนใจกันอย่างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ หลวงปู่ขิดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อผอมนะครับ แล้วก็หลวงปู่สะอาดที่มีความศักดิ์สิทธิ์กับสถานที่ตรงนี้นะครับแต่ละวันก็ มีคนมาเยอะบ้างน้อยบ้างเป็นของธรรมดานะครับเดินทางมาทั้งไกลทั้งใกล้เลยนะครับเพราะว่าวัดคุ้งกลางนี้ก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ เราอยากจะขอชวนนะครับ เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ครับช่วงนี้เราขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับหลวงพ่อผอมหรือว่าพระทุกรกิริยาซึ่งมีลักษณะเป็นพระที่ผอมนะครับ เรามาดูซิว่าตามลักษณะร่องรอยพระพุทธรูปแต่ละองค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้ มีการปิดทองอย่างหนาแน่นเลยนะครับ มีการปิดทองกันอย่างมากมายเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับท่านที่มีความทุกข์มีความลำบากนะครับทำมาหากินไม่ขึ้นอยากมีชีวิตที่ดีอยากทำบุญแล้วได้บุญเต็มๆนะครับได้อานิสงส์เต็มๆถ้ามีโอกาสก็มาที่นี่เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับเราก็มาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานนะครับ หรือจะเป็นทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาทำบุญไหว้พระนะครับ รับบุญรับกุศลกันอย่างเต็มๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับในวิหารนี้นะครับเป็นวิหารโบราณเก่าแก่มากเลยนะครับ พระพุทธรูปที่อยู่ด้านในลึกเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับเข้าไปเยี่ยมชมใกล้ๆนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบโบราณนะครับประดิษฐานอยู่บนฐานข้างในนะครับงดงามมากนะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บริเวณในวิหารนี้นะครับก็มีพระประจำวันสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญนะครับ ใส่บาตรพระประจำวันกันที่อยู่บริเวณในนี้นะครับอ่านี่ครับนี่ก็คือพระประจำวันที่ ทุกๆคนที่เดินทางมาแล้วก็มาทำบุญกันที่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการอยากทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยครับวัดคุ้งกลางนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ องค์พระพุทธรูปนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มี หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้แล้วก็มีหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์อ่ะช่วงนี้ เราไปเยี่ยมชมใกล้ๆกันเลยนะครับ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระทุกรกิริยาแล้วนะครับหรือว่าหลวงพ่อผอมนะครับ ลักษณะร่องรอยมีการปิดทองนับเป็นล้านๆแผ่นเลยนะครับเพราะว่าระยะเวลานานมากเลยนะครับหลายต่อหลายปี อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ ตอนนี้ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงปู่กิจนะครับ แล้วส่วนบริเวณด้านขวานี้ก็เป็นหลวงปู่สะอาดนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ นี่ก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านถัดเข้ามานี้ก็หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธรูปแต่ละองค์นี้นะครับสังเกตได้เลยว่ามีร่องรอยการปิดทองอย่างมากมายเลยนะครับ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางเข้ามาที่วัดคุ้งกลางแห่งนี้นะครับพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดคุ้งกลางนี้ได้ทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธองค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นลักษณะพระพุทธรูปปางมารวิชัยสีขาวงดงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนถัดลงมานะครับด้านล่างก็เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ สีขาวเช่นเดียวกันนะครับงดงามจริงๆแล้วก็บริเวณตรงข้างๆนะครับก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่บริเวณด้านซ้าย และด้านขวาก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับงดงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหน้าข้างๆนี้ก็เป็นพญานาคสองตนนะครับ สีเหลืองทองครับแล้วก็สีเขียว เดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ อ่ะช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกัน
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ